หลายจักเดือนสองเดือนมันสิพ่อมันต้องแปด
นี่ครับผม นมย่างโอ้ยเดี๋ยวพอดีเลย
พอดีแล้วนี่
แดงครึ่ง
ไฟเบาๆหน่อย
สุดยอดครับผมนี่
ได้แล้ว หมูมาสุดยอดเนาะ
นะ เสิร์ฟพี่เราเรื่อยๆเลย
อร่อยไหมครับ
โอ้พวงนมพวงนมอันนี้พวงนมพวงนม
อืม
อ้ายอิ่มก่อนเนาะกัน
เอามา
แซ่บไปเด้อครับ
กินเฉยๆไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม
ครับ เพียงในฝีมือกันมาผม
แซ่บ โอ้สุดยอดสุดยอด
ต้องห่วงครับผม
อือหือ
กลมกล่อม
หั่นนี่มันต้องหั่นไปตามลายมันครับผม
เออคนหันไปขึ้นคนหันพร้อมครับผมคนย่างพร้อมเออ
หั่นจั่งซี้บ่ได้เดะนี่ ได้คือเก่า
<laughs>
สูตรผมได้หมดนี่แซ่บหมด
โอ้นี่นี่ติดมันจักหน่อยนี่
แซ่บ
โอ้โห
มันมาก
พี่ของแท้มันจะสีแดงครับผม มันติดอยู่ปลายลิ้นผมนี่โอ้ยนั่นเศร้านั่นเลิกแต่เนาะผมซาดนี่
เดี๋ยว ประมาณนั้นแหละ
กินนมจนบ่รู้รสแล้ว
อื ม
สุดยอดก็แซ่บครับผมตอบ
อันนี้กินครั้งแรกอาจจะแบบใช่หรือ
อืมอืม
เพราะว่านั่นแหละ แต่ผมเคยกินมาแล้วมันอาจจะ
ของแท้ครับผม
แต่ผมเศร้าแล้วปกติแล้วผมเนี่ย
บ่ บ่ปานไหน อืม เนื้อนมย่าง
ครับ
เบิดปากเนาะ
อืม
จัดไปพี่
อืม
แซ่บมากครับผม
กรอบๆหน่อย
เยี่ยม
โอ้สุดยอด
หา นี่ครับมีย่างเนื้อย่างใส่
ย่างเนื้อ
นี่ครับใส่พอกินแล้วกัน
อันนี้ว่าได้ย่างอันนี้อันนี้สดๆเลย
จะเป็นไข่นมก็เลยเราจะมีสุดท้ายผมจะเห็นเมนูแบบในหม้อไฟที่เขาเจ้ากินเหลือแบบสไตล์
อันนี้กินรสบ่ต้อง
ญี่ปุ่นเกาหลีนี่เขาเจ้าเสียวเส้นลงครับแต่เขาเสียวมาม่าลงแล้วก็ผักเขายังเหลือเยอะครับผม
ฮะ บ่ต้องสนใจให้เจ้าขาได้เมื่อคืนนี่ มื้อคืนคือมื้อนี้วันครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
สดสดบอกเลย จัดไปมากันสมทบกันมาเรื่อยๆครับ โอ้จุ
นี่จะเอิ้น ผ้าขี้ริ้วนะครับผม
เมื่อคืนนี่ญาติกันแต่ตัวนี้อยากแก่ก็เมื่อคืนอยู่นี่ครับ
แล้ว
อืม
อันคนกินได้หลายเนี่ยแล้วหน่อยจะเอาน้ำมันหมูใส่อีก
ตอนแต่เมื่อคืนนี่มันคนหลายกินกันญาติกันแซ่บมากเลยถามไปขอสอบก็ได้สุดยอดว่าเมื่อคืนนี่สุดยอดเลยหวยเนื้อแบบดึบๆเนาะออก
แซ่บ มันขึ้นนี่แซ่บแห้งเลย แมน
เว้ย
จากโค้งใหม่ๆลองเบิ่งแล้วครับผม อันนี้ก็บ่แพ้คือกัน
ข้าวต้มเพิ่นก็สดแซ่บผู้เดียวเด้
แต่ที่หนึ่งเขาต้มเมื่อคืนผมบอกเลยว่าได้ญาติซอดได้ไหมเทียหนึ่ง
ผมได้สดผู้เดียว
มีหม้อไฟสำหรับ
มามีมีนูพิเศษได้ไหมเฮ็ดมาเฮ็ดหยังน่ะ
เฮ็ดเฮ็ดแบบมั่วๆครับอ่วนๆพร้อม
ถามเบิดเด้อ
คือแบบว่าเนื้อว่าสิย่างคือเอามาทอด
หมักไปย่างตอนนั้นทอดเลย
ก็เลยเอามาแบบเป็นมีเดียม
อืมครับผม <laughs> เออเล้งแดงแล้วก็กินเลยจัดไปครับผม
เห็นบ่มันมันย่างสองนาทีเลยบ่วะ แต่ในหัวได้อยู่
สบายเลยเนื้อแซ่บผมมักไปเมื่อกี้ว่าจะย่างกัน
อ๋ออันนี้ อันนี้เนื้อนั่นไม่นอนเนี่ย
เนื้อแซ่บแซ่บกินกินพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า กินเขากินเขา
พอพอได้
ไหวบ่น้อยเราเนาะโอ้ไหวอยู่ครับผม
ไหวไหวอยู่กันกันกินข้าวไหวอยู่
เธอ
อืม
เธอจะจึง
เธอจะรักฉันไว้ทำไม
เอาคือว่าคือว่าซับ
ก็ในวันนั้นเธอเป็นคนทิ้งฉันไป
ฟังพี่ครับ
เออ
ซับแล้วเหรอ
อันนี้ไม่
เชี่ยเยอะ
เอาไปทอดครับผมย่างแซ่บ
ไปนำเขา อาจลาผู้เธอ
เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวบอกลุง
มาครับผม
จะรักฉันไปทำไม
หายค่ะได้ครับ
<laughs>
พอกับฉันก็คือไม่ทิ้งฉันไป
ให้ฉันไป
จัดไปครับผมเออกินข้าวว่านครับผม
ไปกับเขา
พอกันทีกับที่รักกับความรักที่มัน
สุดยอด
สุดยอด
ที่พอกำกา
ลูกไม่ค่าเนาะ
อืม
โอ
เห็นกับข้าวแซ่บอยู่ตอนเห็นบาง้ไงเขาเดี๋ยวเอามากินล่ะ
แมน
อ่ะ
พอคือแบบมีเนียมไอ้เจ้า
<laughs> โอ้ยพี่เนี่ยมโทษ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 
เจ้าเนี่ยใช่ละ
ลูกก็ว่าไง
บ่ดอกบ่ดอก
บ่รู้จัก
เมื่อ
การแบบว่า
<laughs>
เธอมี
บ่ดอกบ่ดอกบ่ดอก
ฝรั่งเขากิน อยุจีนกินแบบมีเนียมครับบ่
คำว่า
โอ้
บ่แล้วแต่
คือปองอะไร
โอ้ย
กินว่า
มึงจะคืออะไร
เป็นไง
เมื่อเธอไม่หัวสาใจ
ออกอ่ะ
มันเสร็จแล้วมันตกภาษาไทยได้หน่อย
ฉันก็จะพร้อมจาก แบบเม
คือ
สซี
<laughs> เออ
รี
จำในรายการครับ
อ่ะกินข้าวอุ่นท้องกันหน่อยนี่นะ
เธอมีเขา
โอเคครับผม
แล้วเมื่อเธอมี
อ่ะ
คือสามสองหนึ่งไป
เขา แล้วที่จงฉัน
ได้อยู่
คำใหญ่
ไว้ทำเพื่อปองอะไร
แหม มาอยู่ก็ใหม่เขาเดียวกินก็ใหม่เลยทีนี้
เธอไม่หัวซาใจ ฉันก็จะพร้อมจากไปแบบเมสซี
อืม สุดยอด
รี
กินข้าวกันครับทีนี้
วันสวง
น้ำมันบ่ได้ออกมา
เรียบร้อย
บอสใส่ย่างนะครับผม
อันนี้ซอยซอยอาหารยั่วๆจ้า
อืม
อืม
ยั่วๆจ้า
เออ
ยั่วๆจ้า
ได้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดิมมันไปทอด
อืมนี่ครับต้องขอบคุณใส่
เนื้อเนื้อเหลือ
บันไม้ครับผมแต่อาจจะเป็นง้อที่แก่หน่อยแต่ว่าหันให้กรอบๆมันแซ่บ
เห็นไหม กรอบเลย
เอา
กรอบกรอบ
บัวบัว
เทสเทส
วางไว้
เอาอีกแล้ว
อืม
เอาโซ่คำ
แนวทดลองยาอีกแล้ว
แต่พี่เล่าตอนนี้ได้เบิ่งบรรยากาศครับผม พัก
ภาพทรงจำเก่าๆ
นี่ครับผม พี่อุ๋ยครับ
ครับผม
บ่เคยลืมเลือน
ผมหางโจครับผมนุ่มหางโจพักผ่อนแป๊บนึงครับผม
เสีย
ถังโจเนาะเป็นหางโจ
เสียตัวยังไอ้ไม่ยังครับยัง
มานุกเกอร์ก่อนก็ได้
ยังคงเหมือนยังคงคอยย้ำเตือน
โอ้ตรงหอพัก
อืมแซ่บมึง
เรื่อง
อ่ะ
แซ่บอีก
ราวความรัก
ให้เนี่ย ไอ้วันชิมก่อนวันชิมก่อน
เริ่มจนตอนมันพัง
นี่ครับห่อผักสลัด
ยังคงฟังอยู่ในใจ
กินผักบำรุงสายตาเนี่ย
อืมไข่อบกรอบ
กรอบมี
เพราะมันใส่หมูมันใส่เนื้อไข่ง่วงครับผมแซ่บ
เออใส่เนี่ยบอมันหากินได้ยากเพราะส่วนมากเนี่ยเขาเจ้าจิ
ถูกต้อง
มาใส่กับเพียเขาเจ้าบ่มีใครเอามาย่างกันดอกไอ้
ถูกต้องครับผม
นู่นผมกลับพักผ่อนได้
เขายินสดบ่
เฮ้ย
สวัสดีครับผม
อืม
สักวันดีแล้ว
มันเนาะ
เป็นอย่างนี้
อืมอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ต้องผม
อืม
ผม I love you on today
เอาไว้
น้อง น้องกิ๊กมีแฟนบางยังบ่มีครับผมโสดซิ่งเบิดทุกคนเหรอครับ
นี่ครับผม ไปทอดครับผมย่างเขาย่างกันบ่พอใจเขาไปทอดมาอีกเรื่อยๆ
นั่นวะแต่ว่าเมนูเขาเรื่อยๆหน่อยเนาะ
แต่ใส่เขากันยังเต็มครับผม
ใส่ติ่ง
รอพี่แล้วลุกขึ้นมาโยพี่แล้วบอกว่าขอเวลา สักหนึ่งชั่วโมงครับผมพี่เพิ่นว่า
นี่ครับ Luk Esan ถ่ายคลิปอยู่แล้วก็ พอดีไอ้ใหม่ออนสดเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปเต็มอยู่ช่อง
ครับผม
Luk Esan นะครับผม
ขอบคุณครับ
เรียนอยู่น้ำกันครับนี่ครับผม
อืม
บอกหนึ่งแสนซับไปบอกสี่แสนซับ
พอดีเลย
บอกกันทุกคนครับอยู่น้ำกันทุกคน
แซ่บวะ
พอดีเข้ม
เฮ้ยเค็ม
เค็มเค็ม
นุกเกลือว่าเค็มมาแต่เนาะไอชิมนะแป๊บนึง
มันมันจะเค็มอยู่แต่มัน
งัดข้างงัดเดี๋ยว
เฮ็ดมันเค็มเป็นอย่างอ๋อมันพอดีเออ
เดี๋ยวไอ้ไม่ เดี๋ยวไอ้ไม่สิมี
เมื่อกี้ใส่รสดีหลายแม่นโล
ยูทูบจ้า แบบว่าแบบว่า
เข้มอีหลี
สิ
บอ
โอเคอยู่
สิ
มาเดียวมาเดียว
แบบนี้เขา
สิขี่รถมอไซค์
เขาไปเขาเจ้าคุกมาเฮ้ยเหลือ
พอดีเข้ม
หรือรถ
แม่นแม่น
สิไปสิไปสิถ่ายคลิปไปหา
แบบแบบ
คนที่เต้นมิวสิกเพลง
นะครับแต่ทุกคนผมบอกรายการเราไปเยอะประมาณถ้าเกิดเรารู้อย่างนั้นเราเลิก
สวัสดีครับผม ครับที่มีเมนูแบบพิสดารครับว่าที่นี่เมนูแปลก
มึงเศร้าหลอกนะมึงกูรอคอยมึง
ตามเป็นปกติของเมืองนอกของที่เขาเจ้าเคยไปกินหม้อไฟหรือว่าเป็นแบบ ถ้าญี่ปุ่นเกาหลีถ้าเบิ่งรายการเขาเจ้านี่เขาเจ้าสิกิน
หน้าที่แห่งนี้เคยมีร่อง
ล้างคอ
เนื้อหมดแล้วนี่เขาเจ้าสิเหลือน้ำซุปแล้วก็ค่อยเอาเส้นลงครับผมหรือว่าตักข้าวลงตักเป็นข้าวกินกันเลยตอนนี้
ก็จากคอยมองผู้คนลมผ่าน
Luk Esan สิมาดัดแปลง นี่ครับตอนนี้คือผมปล่อยมันเย็นแล้วมันเลยเป็นแบบ
ผู้เดินทางร่อน
อืมครับ เป็นหม้อหม้อไฟแบบจีนแบบ
แรมสัญ จร
original ของแท้เลย
จะข้ามฟ้า
นี่ครับคนนำพามาเข้ามาก็คือ
ก็ยาก
สวัสดีครับ
พี่อุ๋ยครับผม
Wilson Style สไตล์วิลสัน
ครับผมที่เรามีช่องให้ติดตามพร้อม
สายน้ำทอดยาวสุดตา
ธรรมดาก็เป็นหม้อไฟแล้วก็ลวกกับเนื้อกับผักสดๆแบบนี้
มีที่เรียกว่าเธอได้แดด
เดี๋ยวผมสิตอนนี้กำลังเปิดไฟครับผมเปิดไฟอยู่นะครับผม เดี๋ยวมันร้อนๆเดี๋ยวก็ที่เอาเส้นมาม่าลงไปครับ
นุ่มห่ม ฟ้าทุ่งนาแก่งคอ
เอาเส้นมาม่าไทยลงไปแล้วก็ใส่ผักลงไปเพิ่ม
ย
สิมาซิมความเผ็ดแบบว่าของเขาเจ้าลองเบิ่ง
หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่
อ๋อ
บอกว่า
แก่ง
โทรบอกเขามารีสอร์ท
เสฉวนวะพี่เป็นแบบ
ของเป็นของเสฉวน
เสฉวนเนาะครับเนาะของแท้ครับผมผมบอกเลยว่า
อืม เติมน้ำอีกเติม
แล้วกูจะแวะ
สุดยอด
เติมน้ำอีกไหม
ไปนะ
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวเติมเดี๋ยวให้มันละลายพวก
อืม
กูจะแวะไปนอนนะ
เครื่องก่อน เดี๋ยวสิได้เอาเส้นมาม่าลงกินแบบว่าแบบว่าเออคือผมบอกเลยว่าเขาเจ้ากินแบบทุกเม็ดเนาะครับ
อ๋อ
เฮ้ยวันนี้ตอนนี้เดี๋ยว
ร้านร้านเขาเจ้าสุดยอด
เพราะว่าอันนี้เป็นอาหารของเสฉวนแต่
หัวตอนนี้
ครับ
อาหารเสฉวนก็ดังทั่วดังทั่วจีนคล้ายๆกับ
สุดยอดครับผม
ส้มตำ
โอ้โห
ส้มตำดังมาจากอีสานแต่กินในบัดประมาณนั้นแหละคล้ายๆกัน
ครับผม คือเป็นอาหารพื้นเมืองแหละสามารถ
มันทางอาวัดจริงๆนะ
เออ
ดังแบบทั่วพื้นที่ได้ครับผม
ดังทั่วประเทศ ประมาณนั้นแหละ
ครับผม รอเบิ่งครับผมแล้วผมก็จะเติมผักทุกอย่างลงไป
เขาเรียกว่าคนเสฉวนเป็นคนที่กินเผ็ด
ครับผมแล้วก็มีเนื้อ
ไอ้เดี๋ยวไปถ่ายรีสอร์ท
โอเค
โอเคโอเค
พ่ออยาก
ผมจวดกันครับนี่ครับตอนนี้ผมเริ่มเอาผักลงแล้วก็ที่เด็ดของผมผมมัน
ไป
เอาวุ้น
ขนาดทะลักเปิดได้อีกทีอ่ะ
มีวุ้นเส้นวุ้นเส้นลงไปแล้วครับผมรับรองน้ำมันสิแบบซึมเข้าไปในวุ้นเส้นในบัดนี้แห้งแดงคัก แล้วก็มีผักบุ้งกะหล่ำ
ซักซัก
ครับครับผม
มาผมสิเอา
เปิดเที่ยวเปิดเปิด
โอ้โห
เปิดเปิดไปเลย
มาม่าลงครับบัดนี้
เอาจับงัดกันนี่สิกระดอกครับไอ้ไอ้นิกเกอร์
เนี่ยเปิดใกล้กู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชาแนล
คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพี่วางไหนเขาจะตั้งชื่อวางไหนคลิปนี้
บอกไงจะเปิดใกล้กู
เออ
นี่ไงกูเสียตัวด่าบักหลาย
อ่า แต่ธรรมดามันเป็น
คือว่า ตรงใจบ้างอย่าเลย
ญี่ปุ่นหรือว่า
เอามึงเปิดก่อนนี่เบิ่งเมื่อกี้
ผมเบิ่งประจำมันเป็นญี่ปุ่นครับผมเขาเจ้ากิน
หลายเดียวแล้ว
หม้อไฟหม้อไฟคืออาหารร้อนๆจั่งซี้แล้วเหลือแต่น้ำซุปนี่เขาเจ้าสิมีข้าวเป็นถ้วยมาแล้วก็เทลงบางเที่ยเขาเจ้าก็คนแล้วก็ซดกินบางคนก็เอาเส้นอูด้งใหญ่ๆมาลงแล้วก็ซดซดวัฒนธรรมเมืองนอกครับผม
มึงหนาว
อ่าเลียนแบบบ้านเราเอามาม่าที่เรามีนะครับใส่ลงไป เบิ่งบักนาวนาว Luk Esan อันนี้แม่ซื้อมาบ่รู้พันธุ์หยังแต่ ผมสิแบบเปรี้ยว ไทยเรานี่ต้องเปรี้ยวๆครับผม แล้วก็ที่เด็ดครับผม นี่
เนื้อ
อื้อหือ
สดสด
ครับผม
อืม
นี่คือสิเป็นยำกันแล้วก็เอาลงคือเก่าครับผม อืม รอเบิ่งครับ นี่อันนี้เป็นมาม่า มาม่ารวมรสครับผม ครบทุกรสเด้อนี่ครับผม นี่เส้นแบบนี้เป็นเส้นสไตล์สุกี้
สิบปีกับกอง
ต้นหอม ต้นหอมเดี๋ยวสิหั่นใส่สุดท้ายเพื่อให้มันมีกลิ่นยังความ
เก้าพรรษา
ความหอมไว้ยังเหลือครับผม รอเนื้อรอผักสุกครับบัดทีนี้
ว่ามัน กัน
นี่ครับผม หม้อไฟปะทะมาม่าไทยครับผม
ก็เลยถามใจ
หม้อไฟจีน
เจ้าของ
ธรรมดาเขาเจ้าสิใช้เส้นมาม่าแบบโอ้โฮ
ของฟัง การฟ้าบ่ฮอดว่าคิดฮอดสำใดหัว
เห็นบ่ที่ผมแนะนำว่าถูกถูกผักนี่มันสิแดงขึ้นมาเลย
ยังว่าหับขอฟ้าเสมอด้ามดัง
อื้อฮือ
น้ำน้อยบ่
อ๋อ
ลมพัดพายใจตก
เดี๋ยวพี่ลองเบิ่งก่อน แต่ว่า เดี๋ยวสิเพิ่มน้ำครับผม น้ำหน่อย เราต้องซดน้ำกันเนาะพี่เนาะ
ฟ้ายามแลงแสงตาเว้นอ่อนคำคอยลง
อืม
โอเคครับผม
กัน
เดี๋ยวเพิ่มน้ำเพิ่มน้ำครับว่าที่นี่
เงาภาพน้อย
สนับสนุนโดยสิงห์มิวสิก
อาวรณ์
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวสิซดแบบน้ำแซ่บๆกันครับ
วันใดสองเฮาพอกัน คงสิมีวันน้อมือนั้น
หม้อไฟมาดัดแปลงแบบแซ่บๆเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไปทุกรสเลย
หัวใจ วันสั่นตั้งแต่มือนั้นไอ้ก็บอกคือเก่า
ก็มันนั่งเศร้า
นี่ สุดยอด
ไม่ยังหรอกครับ
ก็เลยมานั่งเศร้าเหงาอยู่ข้างเคียง
ได้ยินเสียง
เสียงสำเนียง ลองต่อนะ
<laughs>
แค่เพียงคิดถึงที่เคยฮักกัน โอ้โหกินกันกลางกว่าเลย
เดี๋ยวเราใส่แบบผักน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนิดหน่อยก่อน
แต่ละ
ผมว่า
เคยฮักกัน ที่มันผ่านมาแล้วหลายปีที่เรามานั่งเศร้าเหงาอยู่
อันนี้ยังบ่ได้ใส่นิดหน่อยนิดหน่อย
อยู่ข้างเคียง
ข้างเคียง ที่เคยข้างเคียงกับเธอตรงมองนี้ความทรงจำครั้งนี้ที่เคยรู้สึกดีแต่เมื่อนี้ไอ้ก็บอกคือ
อืม เก่า
รับรองครับผมสูตรร้อนๆ
อีกรอบครับ
ก็ ก็เลยมา
ก็เลยมานั่งเศร้าเหงา
มานั่งเศร้าเหงาอยู่ข้างเคียง
โอ้ยบ่ได้ละ
ครับ
เจ้าลัดพอดไปก็เลยน้ำเจ้าไปผมก็บ่รู้กัน
เนาะ เออลองไปออกบอกไปก่อนไปก่อนพ่อฉันเป็นกรรมกรอ่ะคือท่อนฮุก
เดี๋ยวใส่เห็ดลงไปอีกครับผม นี่ สุดยอดเลย
ทุกครั้งที่
ท้องหยุดหิว
แต่กับวุ้นเส้นนี่ครับผม
หิว ฉันคิดถึงพ่อ
กินสองคนก็กินบ่เบิดครับผม บอกเลยวุ้นเส้นนี่ แล้วก็เส้นมาม่าอีก
พ่อฉันเป็นกรรมกรพ่อต้องจากจรไปแดนไกล พ่อจาก บ้านไป ไปขายแรงงาน
<laughs> ฟังเพลงไปนำครับผม
พอมีเพื่อนฝูงหลายคนแต่ในยามจนกลับลืม
หมด
ก็ใครแล้วใครอยากจะเจ้ามาลองเนาะผม
<laughs>
ผมก็บ่ฮู้เล่น
ผมก็ หาผมก็หาอยู่คือ
นี่ครับหน้าตาครับผม
มันคือหันร้องในหมู่วงนึงก็เชียร์แบบหมู่ทุกวงอยู่เขาลองว่าเรียบร้อย
โอ้ย มาม่าหมาล่าครับผมหม้อไฟแบบ ชื่อยังก็พี่
หัวกลัว
หัวกัวหมายถึงหม้อไฟจีนเผ็ดร้อนนะครับผม
อืม
มาครับตั้งกล้องสุดกันเลยครับผม
โอ้ยของยากแต่ว่า
<laughs>
ลืมเมาเหรอ
เจ้า วานไป
เออ
อ่ะทีนี้
อ้าวอ้าวอ้าวเจียเจีย
เป็นไหนรสชาติเนาะโอ้
เซินเจียอยู่อี
เออเจี๊ยะเจี๊ยะว่ะพี่
โอ้ย
นี่มันตัวจี
บอคันอะไรอาจจะเป็นภาษาจีนอะไรวะ
คือ
อืม
มันก็
ไม่ใช่จีนกลางเป็น
คือเกี่ยวไหม
เป็นจีนพวกฝั่งใต้
มันไปเอาไปกิน
อ๋อเออเจี๊ยะเจี๊ยะเนาะครับเนาะ
หมอนี่วะ
ใจนู้
แต่
หัวใจเอามัน
มาครับมาที่นี่
มันมันอยู่ออก
อือ
ได้เวลา
มานี่
หือ
จวดกันแล้วครับผม
คือไม่จำเป็นต้อง
จวดพี่น้องจวดแล้ว
อ้างเพิ่งอิหยังสิ่งนะ
จัดเลยพี่จัดเลย
โอเค
มาอยู่บ่
อือหือ
ใส่แล้วตอนนี้
โอ้โหนี่หัวกลัวหัวกลัว
ทักเอิ้นผู้ใดอยู่ทัก
หม้อไฟ
ไอ้เชิดอินดีส่งมา
เฮ้ยนี่โอ้ย
เลิกเราบอกว่าหันมาบ่ทันเลิกถามมาสิมาบ่ขอยว่าบ่
แต่ Luk Esan ขอปรุงอีกนิดนึงนะครับผม
ปึ๊บเลย
อือหือ
เงินอะไรผมเงิน
พริกไทยดำ
อันนี้บ่ดำครับผม
บ่สะอาดพริกไทยดำมันถือว่าไม่สะอาด
แต่ว่าเครื่องที่มันร้อนแรงที่สุดที่ Luk Esan มักสู้พริกไทยบ่ได้ครับผมมักพริกไทยหลายกว่าหมู่
อืม
พี่เอาเลยเด้อคันบ่คันมักรสชาติแบบ
อืมโอเคโอเค บ่มีปัญหาบ่มีปัญหา
หัวกั่วธรรมดาแต่ว่า
กินได้หมด
Luk Esan นี่
โอ้โหสุดยอด
เปรี้ยวครับผมบอกเลย
ปลายไม้เลยอ่ะ
ครับ
ยิ้มแล้วทางนี้
ยิ้มแล้วมันเล้งมันเล้ง
มันเป็นยังไง
คือผมผมผมปรุงผมเบิ่งรสชาติแล้วผมรู้จักแล้วว่าเป็นแบบใดผมก็เลยปรุงเพิ่มครับผม
อือหือ
จัดเลยพี่จัดเลยครับผม
อือหือ
ไม่มีอะไรสดเลย
สุดจัดประหลัดบอก
มาร้องบรรเลงเสียงเพลงคาราบาว
ดู
อืมเผ็ด
ไผอ่อนสดอยู่นี่
อืม
ทักเอ้ย มากินผีเป็นหยัง
เดี๋ยวน้ำมันมาเติมเครื่องปรุงก็พอแล้ว
<laughs> บอกเลยเส้นมาม่าลงกับพวกน้ำซุปแบบหม้อไฟนี่ผมบอกเลยว่าเด็ดแต่ที่เด็ดเราต้องใส่พวกต้นหอม
อือหือ
ครับผม
อ่าคือมันมันหอมเลย
แต่ที่ผมที่ผมมักที่สุดผมบอกเลยว่าอยากลองหอมญี่ปุ่นหอมต้นใหญ่ๆนะครับ
อ๋อ
ผมบอกเลยว่านี่แหละคือ
มีมีประเทศไทยมียังประเทศไทยบ่ได้
ยังยังบ่ได้ลองเลยผมว่ามันน่าสิหวานใส่กับน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่มันสุดยอดเลย
พวกว่ามันหวานแต่อาจสิบ่หอมก็ได้
เอาแต่ว่า
ครับบ่หอมแต่ว่ามันสิเป็นแบบมันมันมันสิเป็นความต้องการของเราไหมครับ
เหรอ แต่ประเทศไทยมีมีน่าจะมีน้องหัวหัวใหญ่
ครับผม
น่าจะมีแล้ววะ
โอ้สุดยอดดีเลยวะ
เป็นจั่งใด ร้อนแรงอันนี้คือผมผมซิมแล้วผมก็เลยกะกะเอาสไตล์ของเจ้าของเพิ่มอีกนิดหน่อยเด้อครับผม
ครับ อื้อหือชาลิน
แต่ผมว่าบ่ผิดหวังแฮ่งสิแบบจั๊วะ
เดี๋ยวพอของกันลองมึงครับ
ซาลินครับผมกินแล้วก็
อือหือ
ตั้งแต่คลิปหมอไฟแล้วครับผมขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงครับ <laughs> น้ำลายน้ำลายแตกพอเด้ลิ้นเขาจิ
มันมันจะเย็นเย็นเนี่ยซ่าๆเนี่ย
ชาเย็นจวดเลยฟังอะไรไปนะ
อ๋อช้าแต่ว่า พอสูดลมหายใจปุ๊บมันเย็น
อ่ะคืออันนี้คือผมปรุงแล้วประเทศนี้ผมสิลดความแบบโหดร้ายลงไปประเทศนี้อ๋อ
แมนหมดแล้ว
ลดความโหดร้ายป้า
มันนี่เพชรเกลือ
วุ้นเส้นแล้วก็เส้นมาม่าครับผม แบบเต็มๆเลย โอ้ย
สั่งได้นะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไล่
ครับผม ใครอยากลอง original ต้องหาช่องยังก็พี่ชื่อช่อง
อืม เอ่อ Wilson Style สไตล์วิลสัน
เต้าพริกอุ้ยพริก
วิลสันภาษาอังกฤษวิลสัน สไตล์ก็ภาษาอังกฤษ แต่ สไตล์วิลสันก็เป็นภาษาไทย
ครับผม
ได้ทุกอย่าง
อืมน้ำลายย่อย
เออแต่ว่าคันบรรยากาศความแซ่บนี่สุดยอดอีหลีเหลียวเห็นแล้วก็มันมันน่ากินมากเลย
เอาคือปากเขาซะวะ
มันเป็นอะไรวะเขาเรียกว่ามันเป็นผลไม้อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่มัน
<laughs> อ่ะจัดเลยครับผม
มันบ่มันบ่
มันเป็นต้นชา มันเป็นต้น
มัน
ถักมาเร็ว
ครับ
อะไรนะ
มันบ่เผ็ดคือพริกไทยเลยแต่ว่า
แต่ลิ้นมันชา
หรือมันซ่ามันบ่เผ็ดแบบเผ็ดมาก
เหรอ
พริกขั่วพริกหยังบ่ต้องมาเลย
เออ
ปรุงให้มันโอเคลงตัวพอแล้ว
นี่นี่แหละเขาเรียกหมาล่าแท้ก็คือชาหมาล่าคือผงมันเป็นเขาเรียกว่าผงหมาล่าต้นหมาล่าถ้าจำไม่ผิด
ใช่ไหม
ยังยังยังบ่ได้เดี๋ยวปรุงอีกหน่อย
สิให้ทำให้ลิ้นลิ้นเราชา
เอา ลิ้นนี่ สมุนไพรยังเต็มคือเก่าครับผม
โอ้ยคักกว่าเก่าข่อยว่าต้มโดน
อืม
เดี๋ยวเด็ดมาก
อืม
หอมมาล่า เรียมเขากับเครื่องไทยเขาได้แล้ว
อืม แต่เขาเรียกว่าวัฒนธรรมของอาหารจีนช่วงนี้เริ่มเข้ามาในไทยแล้วนะ
ครับผม
เริ่มเข้ามาในไทยแล้ว
อันไหนความแปลกใหม่เขาเจ้าสินิยมกัน
เพราะว่า เออเพราะว่าเริ่มแรกอาหารไทยมันก็มีแล้วเขาก็เลยชินแล้วอาหารญี่ปุ่นก็ชินแล้วอาหารเกาหลีก็ชินแล้วแต่อาหารจีนอาจจะยังไม่ชิน ก็เลยว่าอ๋อต้องลองชิม
กาคือเก่า
อือหือ
มันซาตั้งเริ่มต้นแล้วอะ
<laughs> ชาแบบ แรงมากเลยความชาวันนี้ตรงนี้ก็ดับบ่ได้ครับผม
เขาเรียกว่ามันจะมีอีกรสชาติรสชาติหนึ่งก็คือปกติเขากินเป็นรสชาติธรรมดาเนาะถ้าอาหารจีนบอกมาแล้วมันมันจะ มีความชาอย่างวางไป
ขนาดผมเพิ่มทุกอย่างเลยเพิ่มความเปรี้ยวเพิ่มความหวาน
คือ
น้ำน้ำปลาเหมือนพอดีเนาะ
ตอนกินเนี่ยพอดีอยู่ครับโอ้ยนี่เริ่มได้แล้ว
มันกลมกล่อมแล้วแต่ใส่ลงไปอันนี้ลงไปนี่แห้งสิเข้มไปหนา
พอแล้วพอแล้ว
อืม
คล้ายๆหูหูหูว่าว่า มันเป็นไงคล้ายๆว่าปากเขาแบบ
ใช่
แก้บ่ได้ครับผม
กินพริกแดงๆปากเขาอยู่เบื่ออย่างงี้ แบบ
<laughs>
ยุ่งสิ
แก้บ่ได้เลย
ชาอย่างเดียวจอ
พอแล้วแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิดัดแปลงให้มันถูกปาก
โอ้
ให้มันได้ครับ
คนไทยอีหยังก็ว่ามา
ดัดได้อยู่แต่ว่า
อืม
ปากซ้าคือเราดัดบ่ได้หรอก
ขนาดใส่เครื่องมาม่าลงไปทุกอย่างทุกซองเลยนี่ยัง สู้แบบชาบ่ได้เลย เย็นปากแล้วครับแบบจวดๆเลยอยู่นี่
มางัดทางงัดมึงครับ
อืม
อืม
จัดไป
เฮ้ยเกิดได้สุดยอด
สุดยอดครับผม
ไอ้จะจะบิ นี่ บอกว่าสามหมวดตัว
<laughs>
อืม อืม
โอ้ผู้ใดวะ
ความแซ่บมากครับ
อืม
กับความเผ็ดโหด
เจ้าบ่กินเอ้ยบ่กินบ่
ไม่พอเลยครับผม สุดยอดแล้วผมกินเรางาน ไปก่อนได้ดิ
เดาอิน
เดาลิ้นฮ้องแต่
โหดอีหลี ยอมรับเลย
ต้องหัดปากว่ะ
เออ
ขนาดโอ้
เส้นเอาบ่อยู่
เหงื่อออกแล้วดึกตอนตอนให้หนาวตอนดึกเหงื่อออกแล้ว
อื้อหือ เพียงเดี๋ยวมันจั่งสิเอาเส้นแบบหมาล่าอยู่แบบ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแฮงอีหลี
บ่อยู่เลย
ฮ้อนอีหลี
ต้มหม้อไหม
เอาได้เดี๋ยว หาวิธีหาวิธี
เออ
มีผู้คนมากมายเข้ามาถามไทย
อืมบ่มีน้ำปลาน้ำปลาเบิด
มหาวิทยาลัยเขาอยู่ที่ไหน บ่แม่นตอนนี้
อ๋อลิ้นชาอีหลี
มันเป็น
มันบ่มีน้ำปลาครับผมถ้ามีน้ำปลาผมว่าสิโอเคขึ้นอยู่
คล้ายๆเอา
อ้ายแล้วน้ำ
คล้ายๆ
เผ็ดเผ็ดอีหลีวะ
ปลายัง
อันนี้แหละเฮ็ดเส้นข่อยมันยาเค็มเลย
ฮ้อน เหงื่อออกแล้วต่อให้กินอากาศหนาวยังไงเหงื่อออก
<laughs>
เอาง่ายๆครับคล้ายๆเคยขี่รถบ่ครับ
โอ้โหโหดอีหลี
เคยขี่รถบ่ขี่รถไปแล้วแลบลิ้นใส่ลมอ่ะ เป็นจั่งซั้นเลยขี่รถไปแลบลิ้นใส่ลม
เย็นจ้วยเย็นจ้วยเลย
อีหลี
กินแบบแซ่บๆจ้ะ
เออ
มันเป็นจั่งซั้นอีหลี
ทักจนบ่กล้าลองนำหรอกครับผมรู้แล้วว่ามันออกมาแบบแนวใด อืม เดี๋ยวของน้าวลงไปอีกมักเดี๋ยวผมก็ใส่ลงไปครับผม
อ่า
<laughs> เลือดแตกเต็มเลยนาย
เออเอาอีหลีเอ้ยมันยังน้อยอยู่เนี่ย ถ้ากินไปกินเรื่อยๆแบบบึบบึบเคยกินแบบ บึบบึบหล่นใส่ถ้วยเลย
ครับ
บ่ไหวบ่ไหวว่ะ
ผมนี่กินได้อยู่ แต่แลบลิ้นใส่ลม โอ้เผ็ด
ชาคือเหรอ <laughs> ไม่รู้
มันมีข้าวหอมไหม
อืม
ครับ
บ่
มีข้าวแบบนี้
โหแต่ว่ามันชา ลิ้นชาหมาล่า
ได้กินก็สุดยอดแล้ว
มันไม่ได้เผ็ดคือพริกไทยเลย
อืม
พริกบ่เป็นพริกไทยพริกของไทยพริกแดงๆพริกของไทย
อืม
ทักมาลองแม่ไปกินบักทั่วยังเหรอ
มันเผ็ดบ่แห้งมันเผ็ดบ่แห้งแต่มันเผ็ด
ได้กินก็รู้แล้วว่า
แบบ
เอ้ยไม่ต้องห่วง
แซ่บ
สุดยอด
อืม
อืม
แต่คนจีนบางคนมันจะมีแบบ
เขาเจ้าก็กินได้เนาะ
มัน นี่ได้
อาจจะเป็นเขาเจ้าเคยเคยกินมากแต่เนาะ
ไม่ คล้ายๆส้มตำไทยแหละคล้ายๆส้มตำส้มตำประเทศไทยน่ะ
คือลิ้นเดี๋ยวนี้คือฉีดยาชาไปเลยแบบ
โอ้ย
รับรสบ่รู้เรื่องเลยอยู่นี่
อืม
นั่น
โอ้โหเหงื่อออกเฮ้ยเป็น
<laughs>
โอ้ย
แล้วก็เผ็ด แล้วมันลิ้นชาบัดทีนี้ความหมาย
เหงื่อออกบึบๆเลยอ่ะ
เขาจะมาขายคือที่โยมไม่ให้ขาย เขาเจ้าก็สิรับส่วนผสมมาปรุงรสให้ถูกปากคนไทยหาวิธีครับผม
เออ อืม อ่าหมายว่าขันขันคนไทยเอามาเอามาขายในไทยหมายว่าประยุกต์
ครับ อืม
แต่ถ้านำเข้ามันเป็นอีกแบบหนึ่งคนละแบบกัน
นี่ของแท้
คนในใจคือเจ้าบ่เคย
อืม
ประยุกต์แซ่บครับผมบางคนเขาเจ้าร้านเขาเจ้าก็โอเคเฮ็ดหม่าล่านี่
เปลี่ยนแปลง
แต่มันจะมีแบบผงกับมีโอ้มีหลายรูปแบบ
แต่อาจารย์บอกว่า
แต่อันนี้มันก็เป็นแบบเขาเรียกแบบ
แซ่บ
บ่ปวดจังรถ
แบบนั้นอ่ะ
แซ่บแบบลิ้นซ่า
อืม
หนึ่ง เยอะๆใครแล้ว
โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บไว้จานเดี๋ยวบ่ให้เหลือครับผมว่าขอจากว่าอื้อหือ
โอ้
โหดอีหลีบรรยายบ่ถือ
โอ้โห
โอ้พอกัน อันแรกเลยแม่พวงนมมาอยู่ไหนวะ ไอ้ได้พวงนมมาเลย
เรียบร้อย
ปากไปแล้วปากไปแล้ว
เดี๋ยว เชื่อกินเทื่อแหลกตื่นไม่ได้ชามันนะ โอ้โห
ใช่เลยครับเย็นลิ้น
มันใช่ดิขันขันกินเทื่อแหลกเป็นแบบนี้ดิ
ครับผม
คล้ายๆกับลิ้นมันรับรสแบบเอ้าลิ้นผิดปกติประมาณนั้นอ่ะ
สูบเข้าไปคือจั่งเราอมร้อนไว้อยู่ปลายลิ้นนี่ มันสิเย็นแต่ความหมาย
เออ แต่ขันกินไปว่า เออก็เริ่มใช้ได้ไหมว่าเออโอเค
โอ้อันนี้ดับได้หัว
โอ้ว่าไหม
หาวิธีทุกอย่างแล้ว บ่ได้ครับผม ตัดรสนี่บ่ได้เลยรสชาบ่ได้เลย
เดี๋ยวหยุดจ้ะ
แต่ยังคงความแซ่บคือเก่าแฝงด้วยความลิ้นชาแบบร้อนแรงคือเก่าครับผม
หมาล่าหัวกลัว
อื้อหือสุดยอด
อืมหืมจะได้
มาพี่ตักให้
เอาเลยเลย
อ๋อนี่
ผมมีหาอันนี้ยังเหลืออยู่ยังเหลือเจ้าเจ้า
มันคือเผ็ดว่ะ
<laughs> มันคือเป็นว่าเจ้าก็บอกคือเนาะ
โอเคครับผม
อีเดี๋ยวมันเผ็ดเอาคล้ายๆแบบมันมันเผ็ดน้ำที่โซบไข่นะ
หูอยู่
แล้วอีหลีมันไม่ได้เผ็ดมันแบบ นั่นมาทัด
ลำบากเลยดีวะเฮ้ย
เขาเรียกว่า
มันมันไม่ได้เผ็ดน้ำน้ำ
ลิ้นชาเหมือนโดน
น้ำใส่เอาเนี่ยใช่ป่ะมันเผ็ดน้ำที่
ลิ้นชา
โอ
ศพ
ลิ้นชาเหมือนโดนอะไรมาเหมือนเอ้ยปากชาพร้อมเหมือนโดนเหมือนโดนอย่างว่ายาชาบ่
้
เหมือนโดนยาชา
แล้วก็ใส่หยังลงไปแก้แก้บ่ได้ครับผม
มึงไม่ต้องหัวกูดอกกูเจ็บไรล่ะ
มันมาของมันเองเลยรสชาติของมันบ่เปลี่ยนแปลง
เจ้า เจ้ากินเทื่อแหลกซื้อ
ลูกเกอร์ครับผม เอาลูกเกอร์กูนั่งไก่แล้วบัดนี้
เทื่อแหลกเป็นแบบนี้ของเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็เลยแบบชาชา
ครับ
โอ้
บ่แน่คันเจ้ากินอนาคตต่อไปอาจจะอร่อยก็ได้
แซ่บ
เอาอีหลี
แต่ผมก็มักอยู่
บ่มันแซ่บอีหลีครับแต่ว่า
อืม
มันแบบ
ทรมานเนาะแบบ
<laughs> ศพศพชา
มันนี่เลยปากเขาหอยอย่างนี้เลย
แล้วอ๋อ อือหือ สุดยอด โอ้ยสุดยอด
หัวกัว
หัววัว
บวกมาม่าไทย
อือหือ
อืมยังเต็มหม้อคือเก่าอยู่